ดีมากๆเช่นกัน
ใช่
ที่เราดูนาจาภาคแรกนี่เราได้รับอะไรจากเรื่องนี้
รู้สึกว่ามันได้ข้อคิดเยอะค่ะเกี่ยวกับทั้งเรื่องครอบครัวแบบเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนตัวหนูเป็นครอบครัวแบบคนจีนด้วยเลยแบบอินมากๆแล้วก็ชอบมาก
แปลว่าภาคสองถ้ามีโอกาสเราเรียนดูแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะว่าถึงไม่ได้มางานก็จะอยากดูเองด้วยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันสนุกมากจริง
อยากให้น้องๆค่ะที่คนมาเชิญชวนมาดู
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะฝากติดตามนาจา2ค่ะจะสนุกภาพสวยเหมือนเดิมแน่นอน
ใช่ค่ะรับรอง
คิดว่า
ค่ะว่าไม่ผิดหวังค่ะสนุกแน่นอนค่ะ
น้องมุกอัปเดตผลงานค่ะว่าตอนนี้มีอะไรอยู่
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะ ก็กำลังจะเปิดกล้องถ่ายอยู่แล้วตามได้นะคะตอนนี้Pilot on air อยู่
ใช่ค่ะใน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายประมาณกี่เรื่องนะคะ
ตอนนี้มีหลักๆเป็นเรื่องแรกของพวกเราเลยค่ะ
เรื่องแรกค่ะ
คือแสดงคู่กันใช่ไหม
เป็นแชร์เบลใช่ค่ะ
ใช่
ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
ทำงานร่วมกันสนุกค่ะ
ใช่น่ารักค่ะแบบพอสนิทกันมากขึ้นมันเหมือนแบบว่าเหมือนเรามีเพื่อนสนิทเพิ่มขึ้นมีน้องสาวที่สนิทเพิ่มขึ้น น่ารัก อยู่ด้วยกันแล้ว happy
ส่วนเรื่องที่กำลังจะเปิดกล้องจะแบบคนดูจะได้ดูเมื่อไหร่
ปีนี้
ช่วงปลายปีค่ะเป็นช่วงปลายปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องน่าสนใจมากๆ ก็ใครที่สนใจก็ไปดูแบบตัวไพลอตได้
ใช่
สนุกค่ะ
ก็ลองให้แฟนๆได้ลองติดตาม
ใช่ค่ะก็ติดตามได้เร็วๆนี้
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ฝากนิด นาจาสองค่ะ
ฝากนะจ๊ะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแต่งนี่นะ
ไปไหนอ่ะ
พี่นิดนึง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  โอเค
ก็เข้ามาได้นะ
แป๊บนึงนะคะ
เข้ามาอยู่กลาง
ได้หมดที่ตรงนี้ก็ได้
พูดดังๆเลยนะครับ
ได้ครับ ความรู้สึก
วันนี้มาร่วมงานคือนาจา2ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานนาจา2เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับที่ได้มาชมภาพยนตร์เรื่องนาจา2นะครับตอนนี้ก็รอประมาณ6เดือนเลยไม่ใช่ตอนนี้ก็รอมา6ปีเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ตอนภาคแรกจนถึงภาค2ตอนนี้พวกเราก็คิดว่าน่าจะมีอะไรน่าติดตาม
น้องคะ
ให้แนะนำตัวก่อน
น้องเสียงดังฟังชัดเพราะว่าเสียงมัน
เดี๋ยวเริ่มนั่นก่อนนะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมท็อปสุรเชษฐ์นะครับมาจากสวิงคิกยกนี้พี่ต้องชนะนะครับ
สวัสดีครับทีมรัชนนท์ทองเท้าครับผมนักแสดงจากทวิน นักแสดงจากซึงคิกยกนี้ต้องชนะครับผม
สวัสดีครับบีบอยอนันทกรครับมาจากซีรีส์ สวิงคิกยกนี้พี่ต้องชนะครับ
สวัสดีครับจีก้าณัฐนนท์ครับผมมาจากซีรีส์ Swing Kick ยกนี้พี่ต้องชนะครับ
สวัสดีครับซันนะครับผมมาจากซีรีส์ Swing Kick ยกนี้พี่ต้องชนะครับผม
เป็นไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้รอนานเลย เราได้มาร่วมงาน
วันนี้ก็ตื่นเต้นครับโดยเฉพาะได้มาอยู่ในงานก็ได้เห็นบรรยากาศหลายๆอย่างรวมถึงได้เห็นคนใส่ชุดนาจาด้วยเราก็แบบว้าวมากรวมถึงได้เจอพี่ใหม่ดาวิกาตัวจริงสวยมากเลย
สวยมากๆเลยครับ
ก็ตื่นเต้นครับเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้ บรรยากาศเป็นยังไงแต่จากภาพรวมที่ผมได้เห็นในวันนี้คือคึกคืนมากคนมาดูเยอะมากครับ
แล้ววันนี้จะมีโอกาสได้เข้าไปร่วมชมภาพยนตร์ด้วยไหมคะ
มีครับผม
แน่นอนครับ
แล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องนาจา2เนี่ยน่าดูมากเพราะว่าผมเนี่ยดูมาตั้งแต่ภาคหนึ่งรู้สึกแบบว่า detail หรือแอนิเมชันเนี่ยมันครบเครื่องมากมีทั้งบู๊มีทั้งเศร้ามีทั้งแบบว่าดราม่าอะไรเงี้ยครบเครื่องแล้วก็อยากจะแบบว่ามาดูภาค2แบบตั้งใจมาสุดๆครับผม
แล้วทุกคนเคยดูภาคหนึ่งมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
ผมใช่ดูมาแล้วครับ
ก็คือส่วนตัวผมเป็นแบบ อะไรที่เป็นแบบเกี่ยวกับจีนครับผมค่อนข้างที่จะแบบ ชอบอยู่แล้วเพราะว่าผมตัวผมเองเนี่ยก็จบมาจากประเทศจีนเหมือนกัน
กับภาคแรกที่ทำให้เราติดตามมาดูภาคสอง
เพราะว่าพล็อตเรื่องมันดูมีความครบรส โดยเฉพาะ ฉากต่อสู้ครับ
แต่ภาคสองไม่คาดหวังยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆภาคสองเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นเลยเพราะว่าภาคหนึ่งอะทำออกมาดีแล้ว
เออ เออใช่
ใช่
ภาคสองก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับขนาดเห็นโปสเตอร์ยังแบบน่ารักเลยโปสเตอร์เนี่ยน่ารักมาก
เพราะว่าถ้าเกิดภาคหนึ่งมันทำมาขนาดนี้แล้ว6 ปี6 ปีผ่านมาเนี่ยนวัตกรรมหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบสูงขึ้นดังนั้นน่ะ
ใช่
ไม่ต้องคาดหวังก็รู้ว่าสุดยอดครับ
ก็คือเป็นแอนิเมชันที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เด็ก แต่ก็สามารถดูได้
ผู้ใหญ่ก็ดูได้ครับผมใช่ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับผมนาจา
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆเราก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะ
โอ้
ตอนเราดูเราก็ผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับผม
เรายังชอบเลย
ก็ยังชอบดูอยู่ครับอะไรแบบนี้แอนิเมชัน
ใช่ แล้วถ้าพูดถึงเด็กนี่คือแน่นอนเด็กทุกคนชอบอยู่แล้ว
ใหม่
แน่นอนครับพี่
ก็คือนอกจากความสนุกสนานแล้วก็จะได้แบบแง่คิดอะไรแง่ลบต่างๆจากเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้เยอะมากแง่คิดแง่มุมเยอะมากก็อยากเชิญชวนทุกคนเลย
ได้ครับได้ครับ
อ่ะแง่คิดอะไรบ้าง
ไม่คิดก็แบบว่าแบบเป็นเด็กน่ารักสดใสครับผมแล้วก็แบบกตัญญูต่อพ่อแม่ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนฝากคนให้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอฝากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมดูภาพยนตร์เรื่องนาจาด้วยนะครับคือภาคแรกก็ทำได้ดีแล้วภาคสองดีกว่านี้แน่นอนโดยเฉพาะวันนี้เดี๋ยวผมจะนำรีวิวมาบอกทุกคน
แล้วประเทศจีนตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของงานสื่อภาพยนตร์เขาเริ่มเขาฟอร์มมากครับผมเขา top form มากบอกเลยว่า น่าติดตามมากครับ มาดูกันเยอะ
แต่ละคนมีใครอยากฝากผลงานอะไรบ้าง ให้แฟนๆไปติดตาม
ฝากผลงาน
ขอบคุณงาน
ใครมีผลงาน
ผลงาน ก็เร็วนี้เร็วนี้ครับผมจะมีซีรีส์ชื่อว่า Swing Kick วันนี้พี่ต้องชนะนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ก็จะเริ่มถ่าย pilot นะครับช่วงพฤษภานี้ครับแล้วก็ถ่ายคิวถึงเริ่มตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปครับผมฝากติดตาม
ครับ
Swing Kick ของพวกเราด้วยครับ
ครับผมก็ IG นะครับก็ Boxer The Series ครับผมแล้วก็ YouTube นะครับ Love Media Thailand ครับผม
ครับขอฝากด้วยครับได้เจอพวกเราทุกคนแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ฟไข่
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นะ
ทำได้ไหมนะ สบาย
สบาย
หมดแล้วใช่ไหม หมดยัง หมดยัง
อันนี้ของพี่ปะ
ไม่ตามมาแล้ว ไม่ตามมาอยู่
ไม่ได้
เขาไม่ตามมาอยู่ เจ็บเหรอ
เก็บเหรอไม่เก็บไหม มีใครอีกครับไม่รู้
เขาไม่ตามมาอยู่เขาบอก
อันนี้ของ
ไม่ต้องทำอะไรแน่จะไปวนรถถ้าเกิดยังไงเนี่ยให้น้องเก็บก็ได้
โอเค
ได้สมาร์ทกับ
สมาร์ทกับอันนี้
รออยู่ข้างๆด้วย
โอเคโอเค
เก็บไหมเนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาเสื้อ
แก้วน้ำ
เอาอันนี้ไว้ให้หนูแล้วกันเอา ไปเลยไปไป จะเอาอะไรอยู่ไปเอาอีกทีหลังแล้วกันไปเลย หูกระเป๋า ไม่ใส่อะไรเลยไปเลย
พี่ เขาเลย ไปเลยครับเข้าไปเลย
นี่มานี่มาวันนี้มา
ใช่ของพี่เอง แล้วขาตั้ง
ใหญ่นะ
เดียว
นี่คนหนึ่งคนหนึ่ง
ครับ
เสียบเลยไม่เลยอะเสียงมันแทรกเยอะ
บอกออนช่องสามไปเลยเนาะ
ก็ได้ก็ได้ก็
ปลายปี ปลายปี
20 ตุลาไม่
ปลายปีไปก็ได้เอา20นี้เลยใช่ไหม
ไม่บอกว่าตุลาอีกก็ได้ตุลา
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องรอให้เขาพร้อม
ได้ครับ
เปลี่ยนชื่อนิดนึง
ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า พร้อมยังพร้อมยัง เริ่มเลยจ้าน้อง
ครับสวัสดีครับผมบอสวสุพลปัญญาเลือภานะครับดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับเปิดตัวภาพยนตร์นะครับนาจา2นะครับปกติผมก็เป็นคนดูนาจาตั้งแต่ภาคแรกนะครับก็คือเนี่ยเด็กตัวป่วนนะครับก็คือลุยหมู่บ้านไฟไหม้ยังจำได้อยู่เลยครับใช่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครับ ครับแล้วก็ ฝากผลงานไว้นะครับก็เดี๋ยวปลายปีนี้นะครับมีซีรีส์วายเรื่องหนึ่งนะครับการโต้กลับของซินแสนะครับรับชมได้ประมาณช่วงตุลานะครับทางช่อง3ครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับการโต้กลับของซินแสครับ The Secret of Cheer ครับ ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
เป็น ซีรีส์เกี่ยวกับ ไสยศาสตร์นิดนึงเกี่ยวกับหมอดูอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ ตัวนายเอกต้องประสบเจอปัญหาอะไรเงี้ยครับจน พระเอกมาช่วยได้
เราแสดงเป็นตัวอะไรนะ
ผมเป็นเพื่อนนายเอกครับเป็นณโมนะครับไปติดตามกันได้ณโมก็จะเป็นตัวปั่นๆป่วนๆนิดนึงครับเป็นเพื่อนนายเอกคอยช่วยเหลือนายเอกตลอดเนี่ยครับ ใช่
แล้วนาจา
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้จะได้ร่วมดูนาจา2เป็นครั้งแรกครับ ครับก็ ฝากชวนทุกคนนะครับมาชมภาพยนตร์นะครับนาจา2ได้นะครับ ที่ SF Cinema ทั่วประเทศได้เลยครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ